แน่
อ่ะ
โอ้ เยอะเอ้า
อ่ะ
เฮ้ย
ยังมาชากด้วย
โอ
เฮ้
้
แม่นบ่แกงใช่มันใบมังบวบ
แหละนี่
บ่น้องออย
นี่ยอดมัน
แม่น
ฮะ เจ้าว่าแกงใช้ใบมังบวบซั่นบ่ บ่แม่นนะบ่เชียงว่าบ่แม่น
บ่แม่นใช่ยัง
บ่แม่นได้ยะ
ไม่หยัง
บ่แม่นแกงใช้มังบวบนะ แกงใส่หม้อ
ใช่ป่ะโอ้ยยากกับความเจ้า
<laughs> ชิมเบิ่งอยู่ฮะยะ
ชิมอ่ะ อ่ะชิมบ้างมั้ง
แม่เจ้าให้ชิมเบิ่งได้
เอ้าค่อยชิมก็แซ่บบ่ค่อยว่า
เฮ้ยแม่นอันนี้พอจะขุดขึ้นไว้บ่นี่นะ
โดย
โอ้โหสูงบักไงเลยบาดนี้เลยเฮ็ด โอ้ ไปกินหยังน้อบัดนี้
กินหน่อไม้
บ่ ตำหยังอันนี้นะ
ทำข้าวมือ
ตำข้าวเบื่อ โอ้ เมื่อสากขึ้นใหญ่คุกขึ้นน้อยแท้ <laughs> โอ
จ้ะ
้
ตักมาตามข้าวโอ้
ย เอา
สวัสด
ตัดีภาพมาพี่น้องเนาะแวะมาเยี่ยมยาม ทางน้องออยก่อนมื้อนี้กับพี่น้องเนาะ โอ้เป็นจังไดเนาะฟ้าฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน เอาว่ะ จนฮอดตอนนี้ก็ยังบ่หยุดบ่เซาอยู่เนาะพูดว่า ท่านจ้องบ่มีบ่
โดย
มีบ่ของเจ้ามีอยู่บ่
บ่
บ่มีคันจอง
อ้ายเนาะบาดนี้
จองก็บ่มี
เป็นอะไรนี่พี่น้องเนาะ
ไก่ย่างก็บ่มี
เปียกบ่แล้วนี่เนาะ เอ้ย เปียกบ่แล้วนี่พี่น้อง ตำข้าวเบื่อเฮ็ดกินอันกินข้าวบ่แม่ตู้ แกงหน่อไม้เนาะ
โดย
เอาถือว่า มากับบรรยากาศกับฟ้ากับฝนมันลดยากแน่พี่น้องเนาะในการที่เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เอาเนาะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อยแวะเยี่ยมยามทำข้าวสำหรับทางน้องออม ใส่หมวกทางบ่เชียงกับพี่น้องเอ้ยเจ็บคอเดี๋ยวเป็นหวัดเป็นไอเดี๋ยวยังพอแห้งอีกแล้วขนาดเจ็บคอนี่ก็ยังเว้ายังบ่โอเคปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เอา กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ มาพบมาเจอกันอีกคือเก่าคือเดิม คำเบ้าคำจาเสียงก็อยู่ในหูคอพุ่นพี่น้องเอ้ย เว้าออกกับปานคนแขกคนแก้วระบาดนี่เนาะ เพราะว่าเจ็บลิ้น ตากาฮ้อนในแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้เว้ามันก็ได้ยากแน่เนาะคำเบ้าคำจาเขาออกนะพี่น้องเอ้ย เป็นโรคประจำตัวเนาะโรคฮ้อนในแก้ฮ้อนใน กินหยังก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยถ้ามียามเพิ่นเป็นมาเลย คนเฒ่าอะไรยังมาเพิ่มเนาะมันยังมาเจ็บอีกโอ้ยเนาะ เอาเนาะเป็นนี่ไดทางน้องออย เป็นยังไงที่ดินที่ทางน้ำทะลักไปอยู่บ่ที่ดินเจ้า เลิน
โดย
ฮะ บ่แม่นไปเบิดหรอบ่
ยัง
ฮะ
น้ำมันก็อยู่บนนั้นแหละ
ที่ดินบ่ได้เจินไปบ่
โดย
ไปดอกซะเนาะ โอ้ มื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
หากามาแต่หาหน่อไม้
หาไม้ยังหน่อไม้นะ
หาหน่อไม้หน่อไม้นี่หน่อไม้นี่
อยู่เทิงนี่บ่
พุ่นไปหาอยู่ภู
ให้กินบัดนี้
เห็ดดองเห็ดหน่อไม้ดอง
อ๋อไม่ลองบ่ได้หามาขายบ่
โดย โดยขายอยู่เวียด
ว่าใครเลือดไอ้ที่เขา
ขายอยู่เวียดได้เท่าไหร่แล้วนะ
โดย ได้21ถุงแล้ว
ได้เซเว่นถุง
โดย
ยังแต่ว่ายังบ่ทันได้ขายได้เงินเนาะ
โดย
อ๋อขายแค่ว่า มันไม่ขายเขาใส่ถุงไว้เชื่อ พาบ่เชียงขึ้นไปเบิ่งหม่องห้องครัวเฮือนอายะได้บ่
ได้
ไปขึ้นไปเบิ่งนะพี่น้อง
อืม
ตัวโหดแท้นี่เนาะบ่ฮักบ่บันไดนี่
<coughs>
ฮะ
บ่
บ่ฮักบ่
โดย
ปากย่าเขาก่อนเจ้า ใต้แม่ไผน่ะยะ ใต้น่ะแม่ไผน่ะ
โอ้
โอ
มาได้มา
้
แล้วละโมล่ะ
ไม่ได้ตั้งไหนยัง
อันนี้มันมีปุ่มอยู่
แล้ว
อ๋อใช่อ่ะ
แล้ว <laughs> แน่
อ่ะ
เยอะเอา เฮ้ย
ยังมาชากด้วย
โอ
ฮะ
้
อ่ะ
เอา
มันชากนะ
เป็นยังไงล่ะ ไพ่บ่มีบ่
มันชาก บ่
โอ้อ่ะเนี่ยไปพึ่งนะ
คันกลางวันคันกลางคืนมันแจ้ง
แสดงว่าไฟนี่บ่ได้ซักมื้อนี่เนาะ
โดยบ่มีแดด
อืม ก็เลย ปิดเปิดมันก็ได้รับแบบนี้เนาะ
อืม
โอ้ยขึ้นมาครั้งแรกเนาะ
อืม
เจ้านอนอยู่คนเดียวบ่นี่นะ
โดย
บ่ย่านบ่
ย่านยัง
ฮะ
ย่านยัง
เอาจักย่านอย่างแล้วเนาะ
ย่านพี่ป้อมมากินกันแล้วย่านคนก็ไปกันแล้วลูกเอ้ย
<laughs> ย่านคนก็เพราะสำนั่นเนาะ
โดย
ย่านผีก็เพราะสำนั่นบ่
บ้าน
ให้น้องออยไปยังมานอนอยู่นี่ มาบ่
บ่
มันนอนน้ำเอื้อยมันเถอะเพิ่นฟ้า เจ็บไข้แล้วเรียกคอยนี่แหละ
อันว่าแกงไม้เนาะ
โดย
<coughs> บัดนี้อัน แกงแล้วบัดนี้กินน้ำกันจะคนอันนี้
อืมแม่นแหละ
บ่ละ
ผู้ใดหิวก็กิน
เจ้าก็กินอยู่นี่คือกันบ่
มากินเพิ่นนั้น
โดย เฮือนเฮาแม่เฮากันต้มหน่อไม้เฮาเฮ็ดดอง
แต่ว่าเวลากินข้าวกินน้ำนี่ก็แยกกันกินบ่
บ่กินนำกัน
กินน้ำกันบ่กับอายานี่กะ
โดย
โอ้เขามาในพี่เดี๋ยวอุ่นเนาะใช่นะป้ามุ้งแล้วเนาะ เป็นเสื้อเป็นมอน
เล่นนายลินนะ บ่เฮ็ดในนั้นมันเปียกหมดฝนตก
ฮะ
คันบ่เฮ็ดในนั้นมันเปียกหมดฝนตก
หลังคาบ่
อืม
หลังคาเปียกหมดเลย
โดย
เปียกหมดเลย
มันเป็นยังมันคือเปียกเนาะ
อืม
เฮือนหลังนี้แล้วก็ หลายปีแล้ว
อันนี้ได้
โดย
โอ้ปกติแล้วจังนั้นมันล่มเลยนี่เนาะ
ลมก็แล้วได้ด้วย
บ่มีหม่องนอนเลยเนาะ
อย่ามันนะ
โดย แล้วก็ตัดใหม่ก็เฮ็ดใหม่อีก
เฮ็ดไม้รถไปยังยะ ตัดไม้มาเฮ็ดไม้รถไปยัง
ก็หมายก็มีภาษามีโคยังคาเวีย
นี่ให้น้องออยนี่ไปตัดนี่
จ้า
ฮะ
บ
โอ้ยหมด่แต่เชื่อชุดอ่อนนี่แหละ
ให้หลานสาวนี่ไปตัดเนาะให้น้องออยนี่
เอาไปเลยมื้อ
ฮะ
พาชวนน้องไปได้มื้ออื่นไปนะน้องอ้อยไปตันไม้เฮือนไม้เฒ่าอ่ะ
ไปตัดมาให้แม่เฒ่าเฮ็ดเฮือนใหม่เนาะ
บ่ฮู้จักไม้แบบใดเขาอยากได้
อ้าว เป็นจั่งใดซะ
ไปนำบ่าวเชียงกันมัน
<laughs>
<laughs> โอ้ บ่เสียงบ่อยากเข้าป่าบ่เสียง ยันยุงกัด
ไปตามทางไป
เฮ้ยเนาะ
ตามทางบ่มีไม้
ไม้นี่ก็หายากซุมื้อนี่เนาะ
พุ่นคุณปู่เลย
โดย
มันบ่แม่นว่าหาง่ายเนาะ
อืม
ต้องไปก็ไกลอยู่ภูอยู่ผาพู้
แม่นแหละ
ยากลำบากแน่
ไอ้เหี้ยสกะ
เออเรือนลำไยพวกชุนไม้ติดภู
ขึ้นภูคือเฮาขึ้นไปเฮ็ดไร่หั้นแหละ
คือคนเนี่ย
เฮาไปหาหน่อไม้แต่เมื่อกี้นี่ก็คือกัน ເອົາໄປ.
ໂອ້ ຫອມແທ້ນີ້ເນາະ. แกงอันน่ะน้องออย อายะแล้วแกงใส่หยังน่ะ
ไม่ใช่หยังแค่เป็นโนบ
เออ
ฮะ
มะเขือนั่นแหละ ปลาแดกบ่มี
ฮะ แกงใส่หยัง
ที่จมจะจม
ใช่เออใช่หยัง
ฮะ
ใช้
บ่มี
ใบมะบวบมันน่ะตำแค่
แม่นบ่แม่นบ่แกงใส่มันใบมังบวบ
นั่นแหละนี่
บ่น้องออย
นี่หยอดมัน
แม่น
ฮะ เจ้าว่าแกงใส่ใบมังบวบซะบ่ บ่แม่นนะบ่เชียงว่าบ่แม่น
บ่แม่นใช่ยัง
บ่แม่นได้ยะ
ไม่หยัง
บ่แม่นแกงใส่มังบวบนะ แกงใส่หม้อ
ใช่ว่าโอ้ยยากกับความเจ้าลูกโอ้ย
<laughs> หยอกผู้เฒ่ากันหน้าเนาะ เออ <laughs> โอ้เอาแซ่บๆเด้อ
โดย
ไม่ยังสารคือขาวกระโตนอยู่อันนี้นะ
คกตำ ตำข้าว
ตำข้าวคั่วอย่าให้
อ
ใชื
ม้
สบายเฮ็ดบางเทื่อเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นใส่ลาบ
บ่
เห็ดลาบใช้น้ำมันก็ได้ลูกเอ้ย
แกงหน่อไม้
โดย
อันแกงหน่อไม้ใส่ผักอีตู้วะนะ
แม่นละ
โดย
โอ้เอ้ามันก็สิ นั่นอยู่บ่อันนี้เนาะ จะไปบางรักมันสิคืออยู่บ่นี่ เออ <coughs> กินข้าวแลงแกงหน่อไม้
โดย
<coughs> เบิ่งหั่นน่ะก็แกงแล้วก็ต้มเนาะ
ต้มเนี่ย
เต็มเช้าก็กินหน่อไม้
เออ
กินข้าวซะก่อนลูกเอ้ยเนาะ
ฮะ
กินข้าวก่อนเด้อ
กินข้าวก่อนซั่นบ่จะเว้านะ
เออเจ้าเขาบอกเจ้ากินข้าวก่อนเด้อ
โอ้ ไม่คือใจดีแท้ บ่
เลย
คือใจดีแท้ชวนกินข้าว
ใจดีเนี่ย
โอ
ใจดีใจ้ เข่งก็บ่มีดิน
<laughs> โอ้
กินลองเบิ่งแม่ตู้ให้กินนี่แซ่บจักบ่แซ่บลูกเอ้ย
เออ
<laughs>
<laughs>
ไปหาหน่อไม้ ทางกินทางเฮ็ดดองนะ
อืม
ลองแน่
เมตู้อันอายุจักปีแล้ว อายะเจ้าจักปีแล้ว
ตายแล้ว60ลูกเอ้ย
ประมาณ60ส่ำนั้นแหละ
60
โดย
60 70แน่เนาะ
โดย
เข้าแล้วบ่ผลนี่เนาะย่างลงไปเบิ่งอัน ที่ดินจักหน่อยเนาะ
โดย
ห้วยบ่พี่น้อง ย่างลงไปเลาะเบิ่งจักหน่อยก่อน เสียงอันแกงหน่อไม้พดอ้อยๆๆอยู่นี่เนาะ ผักอีดีนี่ ชิมเบิ่งอยู่ฮะยะ
ชิมอ่ะ อ่ะชิมบ้างมั้ง
แม่เจ้าให้ชิมเบิ่งได้
เอ้าค่อยชิมก็แซ่บบ่ค่อยว่า
เฮ้ยแม่นบ่ แล้วแหละป้าเราโจมรถฮ้อนบ่นี่
หนึ่งนี่อีก
มันยังหนึ่งยังบาทนี่
หนึ่งหน่อไม้คือ
น้ำไหม
หนึ่งหน่อไม้
กัน
ด้วย
โดย
ตัวนี้หนึ่งเอาใส่ถุงบ่ตัวนี้นะ
บ่กิน
บ่กิน
หนึ่งกิน
โดย
เอ้ามันสิจืดอยู่บ่หนึ่งหน่อไม้กะ
มันจะแบ่งให้ลูกกินชอกิน
กิน มันจืด
เรา
บ่ย่าเขาว่าสิยอกสิซื้อเขากินมาแล้ว
อ้าวอย่าว่าหยอกเขาก็ว่าวันนี้ด้วยกินสิอ่ะ
มีดีอยู่แต่เฮาแน่นท้องมาแล้วนี่เฮากิน เบิ่งเรื่องเฮาสิเอาอันนี้มาให้เจ้าแป๊บหนึ่งเด้อ
เลย
ฮึบ ตัวแรกนี่เนาะ เสื้อไผนี่เสื้อเจ้าว่าหน่อยนี่
เชื่อน้อยแน่นั่น
เสือเฮา
ฮะ
เสือเฮา
เสื้อเจ้าบ่
โดย
เปียกเนาะ
เรียกเขาก็ตัก
เอาโผล่มาทางนี้บาทนี่
ไว้ เอาล่ะ
อันนี้มีหยังน่ะตั้งบ่นี่นะ ปิดได้บ่นี่
โดย ปิดได้ ปิดได้เปิดได้
ตัวบ่คักปานใดเนาะ โอ้เนาะ เอา ฮึบ มีฮอนอูนี่เนาะให้นอนอูนี่
โดย บ่มี
โอ้เขาใช้ที่เนื้อนะลูก
บ่มีตู้ อูเจ้าบ่เจ้านอนอยู่นี่บ่ เปเจ้าบ่นี่นะ
บ่
บ่
โอ้มันจะน้อย
นึกว่าเปนอนเจ้านะโอ้ คักเลยนี่เนาะ
อืม
แอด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 โอ้ย คักแล้ว <laughs> โอ้เอาละเอาแบ่งกันอันนี้เนี่ยเอามีเด้อมาฝาก
โดยขอบใจ
โอ้ยใจเหรอ
เอาละและทางอายะและส่วนรายนี่แกกินข้าวน้ำกันบ่หรือว่าแยก
กินข้าวนำกัน
บางเทื่อกินเที่ยวค่อยเอาติบข่าวอัน นี่ติบข่าวอัน
อ๋อ แบ่งเนาะ
โดย
นี่
นึ่งแล้วบ่ข้าว
ยัง
ยังไม่เข้าเย็น
ยังอยู่
โดย
กินก็ บ่หมดบ่มีแกงกิน
อุ่นข้าวเนาะ
บ่มีอาหาร ถ้ามีอาหารกินก็หมดแล้ว
โอ้มายัง อันนี้มายังอันนี้น้องออยอันนี้
ตัวใด
นี่
นะ
ถ้วยบ่นี่นะ
ถ้วย
โดย
เอ้าถ้วยยังคักแท้มาเลยใช่
ถ้วยเบา
บ่แม่นนี่ตัวนี้
นาย
นี่ นี่ก็ถ้วย
มาจะใช้นี่จักปีแล้วนี่
นายเลยรู้จะ
ฮะ
พอเข้าให้นั่นแหละนี่
จักปีก็
บ่ฮู้ หลายปี
หลายปีแล้วพอเข้าให้
ถ้วยบ่อันนี้นะ
ถ้วย จองพอเล็กจอง
มันเป็นเนียมเลยนี่เนาะ เอา
พอเราไอ้กดีนี่
ระวังเวียดเห็นเด้อเอาไปขายอย่างเดียวเด้อนี่
เออเวียนเฮ็ดหยังเวียนได้ช่วยได้หลายเลย
เอาอย่างเดียวเลย เอาผลห้วยเดี๋ยวป้าเฮาย่างไปเบิ่งที่ดินจักหน่อยเนาะ
โดย
เอาโอเคเลยยาเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดยอยู่ได้แม่ลูกโอ้ยขอบใจหลายๆโอ้ยลูกดู
เด้อเอาเนาะกินข้าวแซ่บๆนัวๆกินได้ให้มีความสุขกินแล้วบ่ให้มีความสุขแล้วบ่ต้องกินไหนเด้อ
ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยลูกเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ให้อยู่ให้กินเองเนาะก็มีความสุขแล้วเนาะ
โดย
ไป
ได้เฮือนก็ได้ย้อนลูกได้ดินก็ได้ย้อนลูกโอ้ยสุข
โดย ไปเอาย่างมาเบิ่งทางนี้ก่อน ฝุ่นอยากตกดินเนี่ยจักหน่อยได้พี่น้องระวังนะนี่เนาะ ไปทางไรเฮาบาดนี่
โอ้
พี่บ่
โดย
ไปพี่ละปะไปยืนอยู่ เพื่อนน้อยทางกันนั้นน่ะ ฝนตกสิเขาทำเขาหูเบิดแล้วนี่เนาะ
โดย
หารับหานอนเบิดแล้วพี่น้อง ใช่ เบิ่งยืนเบิ่งเรียบร้อยก่อนทั้งเทื่อมันผลแห้งบ่กล้าย่างไปเด้ เดี๋ยวไม้สิเปียกเลยเนาะ อันนี้พอจะขุดขึ้นไม้บ่นี่นะ
โดย
โอ้โหสูงบักไงเลยบาดนี้เลยเฮ็ด นั่นว่า มืออันนั้นน่ะแล้วมือเราขุดน่ะบ่เชียงบอกให้เราไปเอายืมล้อทางน้องไม้แต่เราบ่ไปเอา
บ่ได้ไปยืม
นี่ว่าไปเอายืมมาแล้วขุดใช่แล้วมันจังแล้วไว้นะ แต่ว่าเราบ่ไปเอาแล้วเราเอากระโปะอันนี้ขุดใส่นี้เนาะ
โดย
ขุดเอากระโปะนี่ใส่ดึงพี่น้องเอ้ย
เฮาตอนนั้นก็มีล้อและตอนนี้หมดมันเฮียแล้ว
ล้ออยู่ขี้ดินบ่
โดย ตอนนั้นก็เอาล้อไปตักน้ำพุ่นอยู่น้ำห้วยนั่นแหละ ตอนนั้น
ดินทะลักแล้วนี่เนาะ ขุดลงไปอีกผู้แทน ลงไปละลาย มันนี่แค่เจ้าคนถิ่มเลยนี่เนาะ
โดย
มันก็มีหัวอยู่บ่นี่
มี สองคันรถเขาได้ทางนั้น
มันบ่
โดย ทุนรถเอื้อยละน้อยและเขายืม
รถไถบ่
โดย
เป็นโล่งเลยแบบนี้เนาะ
โดย
<laughs> มื้ออื่นไปใช้มื้ออื่น
บ่ฮู้ บางเทื่อก็ไปขึ้นภูคือกัน ขึ้นภูไปเบิ่งข้าวอีก
ไปเบิ่งหยังเกาะ
เบิ่งข้าว
เบิ่งเข้า
โดย
เอาเบิ่งมันนี่หยังเข้า
เบิ่งอยากเห็นมันงามหรือบ่งาม
โอ้ เบิ่งเข้าเนาะ
โดย
งามมีบ่ซะเจ้าไปเบิ่งนะ
บ่ฮู้
ท่านได้ไปจักเทื่อบ่
เฮาไปแล้วกันตอนไป เอามักซิลีอยู่ กับนางเอื้อยไม้กับนางพายไปตอนนั้น เฮาสี่คนไป แล้วก็ตอนนี้บ่ได้ไปอีก แล้วก็หลายทิศก็อยากไป
ไกลอยู่บ่
ไกล
ใช้มองไรทางไปนะ
พุ่นอยู่ทางนั้น
ขึ้นไปทางอันเฮือนทางน้องไม้พุ่นบ่
เลย
อ๋อ
ไปทาง มันเอื้อยน้ำนั่นแหละ ทางนั้นทางเข้าไป
ย่างไปบ่หรือว่าขี่รถ
ย่าง
เอาคือบ่ขี่รถไปนะ
บ่มี ไปกับแม่และกับน้าสาวไปมื้ออื่น พอเฮาคือกันพอเฮาว่ามื้ออื่นก็สิไป เบิ่งเขาคือกัน ว่า
เออ
คัน
เอา
มีหมู่พาไปกินข้าวไหม้อยู่บ้านสมุนแล้วพอเฮาว่าไปกินข้าวไหม้แหละ
เอามื้ออื่นกินข้าวไหม้
เลย
โอ้พอจังว่าตุ้ยพี่อันนี้เนาะกินแต่ข้าวไหม้เนาะ
บ่ได้ตุ้ย
ตุ้ยเด้นี่เจ้าตุ้ยอยู่เก่าเด้นี่ กินแต่ข้าวไหม้
คือเก่า
เออ กินข้าวไหม้นี่โอ้ อยู่ดีมีแฮงกินหยังก็ตุ้ยพี่ได้เนาะข้าวไหม้
<laughs> บ่ กินข้าวยังกะตุ้ยเห็นเขาคนตุ้ย คน
อันว่าทางเอื้อยเจ้าบ่ได้มาได้บ่นี่วัฒนา
โดย บางเทื่อก็เข้ามา เวลาฝนตกแบบนี้ก็ยากไปทางก็ยาก
คันว่าคือแบบ ทางมันเข้าง่ายว่าฝนบ่ตกน่ะไปอยู่บ้านเอื้อยเจ้านะ แต่ว่าจังซี่น่ะบ่ได้ดอกน้ำห้วยเนาะ
โดย
ไปบ่รอดหรอกเป็นจังได
เฮาตอนนั้นคือกันไปตอนนั้นง่าย ทางก็บ่ยากตอนนั้น ไปตอนนี้ทางยาก
เอาเบิ่งก่อนวันเวลาโอกาสเนาะถ้าดีๆถ้าว่าภาพฝนบ่ตกจังไป
โดย
เออ เอาอันนี้ที่ดินที่ทางแล้วก็ปรับมีประมาณนี้แหละเนาะเห็ดคลองเห็ดหยังโคกมาพี่ ไปสละไปเมื่อบานนี้เนาะ หากินข้าวกินน้ำแกงหน่อไม้แซ่บๆคอยสดเด้อมันสิลวกปาก
โดย โดย
จังหน่อยปากโพงนี่ยากอีกแล้วเนาะ เอาละเนาะ มีแຕ່ว่าเชียงก็สิเดินทางก่อนซะเด้อ.
โดย.
มีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อในดຽວມາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວໃໝ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ก็หาอยู่หากินคือเก่าคือเดิมเนาะ. เอา มื้อหน้ามื้อในจั่งสิเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวใหม่เนาะ.
ໂດຍ.
เอา มื้อนี้
ສະບາຍດີ.
ລາກ່ອນເນາະ. ໄປ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟ້າຝົນເນາະ ຕົກໂພດໂພແລ້ວນີ້ເນາະ. ໄປ ໄປເດີ ຢ່າເດີ. <laughs> ໄປແລ້ວເนาะ ก็มันค่ำมืดแล้วพี่น้อง ฟ้าฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดเว็น บ่ให้หายใจเลยเนาะ. เอาละเนาะ ก็ไปเยี่ยมยามถามข่าวนำกันเนาะ หลายผู้หลายคนหลายพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็ยกตัวอย่างเนาะ ยกตัวอย่างก็สำหรับทางพ่อน้องไม้เนาะ ลาวก็เป็นคนเฮ็ดเนาะ เฮาบอกลาวก็เฮ็ด สอนมักให้คำแนะนำจากคนอื่น แล้วก็ลาวก็มาเฮ็ดนี่นะพี่น้อง คือบ่าวเชียงบอกลาวก็เฮ็ดตามแนะนำ อันนี้ก็คือว่านะพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างก็บ่คือกันเนาะ ไป อะไรจั่งใดก็ติดตามเบิ่งนำกันเนาะ สำหรับทางครอบครัวของทางน้องออย ขั้นตอนต่อไปว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ จั่งใดก็ติดตามเบิ่งนำกันเนาะ มื้อนี้ไปก่อนพี่น้อง ฟ้าฝนตกแล้วเนาะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี.